สวัสดีนะครับท่านผู้ชม Talon Tay Clip คลิปนี้ผมก็มาอยู่ที่ งานดอกไม้ของพ่อนะครับ งานก็จะจัดอยู่ที่อ่างเก็บน้ำดอกกรายอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับนี่นะครับ ที่เห็นด้านนู้นก็จะเป็นหอเฉลิมพระเกียรตินายหลวงรเก้านะครับ ร้านนี้ขายหมูหันขนมุกนะครับนี่นะครับหมูหันนะครับ เขามีให้ชิมฟรีด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่ ครับผมมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากวังจันทร์ครับ
วังจันทร์นะครับผมขายอยู่อยู่ยาวถึงวันที่เจ็ดเลยใช่ไหมครับ อ๋อครับผมนี่คือให้ชิมฟรีด้วยนะ ครับผม
อยากกินอ่ะ
น่ากินมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับขนมเบื้องนะครับ อืมร้านนี้ลูกชิ้นร้านใหญ่เลยนะครับ ลูกชิ้นปิ้งนะครับ โอ้ไม้ละสิบบาทใช่ไหมครับเนี่ยโอ้ไม้ใหญ่เลยนะครับ ครับ นี่นะครับร้านนี้เป็นร้าน ปลาเผาเกียร์นะครับ ปลานิลนะครับ เอาปลาทับทิมนะ สองร้อยยี่สิบบาทนี่ปลาช่อนนะครับตัวใหญ่เลยนะครับ เป็นไฟชีส ไก่วิงแซ่บ นี่นะครับ เมนูเยอะเลยนะครับ
ได้ร้อนๆทุกถ้วยนะพี่เลือกได้ถามได้นะคะ
นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินชม ของกินนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านข้าวหมกไก่ปักใต้นะครับ
จ้าข้าวหมกไก่ร้อนๆของละสี่สิบบาทเลยจ้า
ข้าวหมกไก่นะครับร้านข้าวหมกไก่
อร่อยนะคะมาจากใต้เลย
ครับผม
นครศรีธรรมราชเลย
มาจากนครศรีธรรมราชนะครับ
หนีเลยหนีน้ำท่วมมา
อ่าครับผม
นะจ๊ะ
ครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านส้มตำโคกใหญ่นะครับ ลูกค้ารุมกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ สวัสดีครับผม โอ้ส้มตำโคกใหญ่เลยนะครับ ตลอนถ่ายคลิปนะครับ <laughs> ครับผม ขอบคุณครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะเดินไปดูบรรยากาศเรื่อยๆพร้อมกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านหมูสะเต๊ะนะครับ นี่นะครับ หมูสะเต๊ะ ไม้ใหญ่ๆเลยทีเดียว ร้านนี้เป็น หมึกย่างนะครับ โอ้ร้านส้มตำเยอะเลยนะครับนี่เป็นร้านไก่ย่างราชบุรีนะ เมืองโอ่งมังกร นี่ครับไก่ไม้ใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ร้าน น้ำมะพร้าวน้ำหอมสามพัน แก้วใหญ่เลยนะครับ แก้วละสามสิบสี่สิบบาท เดี๋ยวก็ผมจะพาเดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะ ร้านนี้เป็นร้าน ยากิโชบะ นี่นะครับ
มาม่ายากิ
มาม่ายากินะครับกล่องเท่าไหร่ครับผม
สามสิบกับสี่สิบ
กล่องละสามสิบสี่สิบบาทนะครับผม ร้านนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นหมูมหาชัยนะครับ นี่นะครับงานเขาก็จะจัดอยู่ภายใน อ่างเก็บน้ำดอกกรายนะครับ กลางคืนก็จะมีมหรสพตลอดทั้งคืนนะครับ ร้านนี้อะไรเอ่ยร้าน ข้าวโพดคั่วระยอง ยายทองสุกโอ้
ครัวระยองนะจ๊ะ
ครับผม นี่ขายยังไงครับ
ถุงละยี่สิบบาทจ้ะ
นี่คือถุงละยี่สิบบาทนะ
ยี่สิบบาทสามถุงห้าสิบเลย
โอ้ครับผมนี่ถุงใหญ่เลยนะครับ ร้านนี้เป็นข้าวหลาม วันเพ็ญขุนสิรินะครับ ข้าวหลามนะครับ ของขายเยอะเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม น้ำตาลสดแก้วละยี่สิบบาท เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศมุมสูงบ้าง อืมนี่ครับร้านนี้คนรุมเลยซูชิ เดินตรงนี้ก็ยาวเลยนะครับท่านผู้ชมนะประมาณสองร้อยเมตรเลยนะครับ ถือว่าเป็นงานใหญ่เลยนะครับของอำเภอ ปลวกแดงนะครับ ก็จะจัดกันทุกปีนะครับเป็นงานวันพ่อนะครับ ร้านแมลงทอด ร้านนี้คนลุมกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ แมลงทอดนะครับ อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย อะไรครับสวัสดีครับคุณพ่อค้า
เป็นอะไร
นี่คืออะไรครับ ช็อกโกแลตนะครับนี่นะครับ
ปากต้องถามคนกินเนี่ยเนี่ยคนนี้คนกิน
นี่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 ตัวน้อยตัวน้อย
บอกหน่อย
เข้ากล้องหน่อยเร็ว
บอกพี่เขาหน่อยมันคืออะไรยายก็ไม่เคยกิน
ครับผม ช็อกโกแลตนะนี่ขายไม้ละสิบบาทนะครับ
อ๋อ
อ่า ร้านค้าเยอะแยะมากมายเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ปากเป็ดทอดกรอบนะจ๊ะกรอบเลยค่ะพี่แวะก่อนได้ค่ะ
ครับผม ร้านนี้เป็น ปากเป็ดทอดกรอบนะครับ
จ้าปากเป็ดทอดตูดเป็ดทอดปีกเป็ดทอดจ้ากรอบเลยนะคะแวะก่อนได้เลยค่ะ
อืมครับผม นี่คือร้านมาจากไหนครับเนี่ย
อะไรนะคะ
ร้านมาจากไหนครับ
มาจากพัทยาจ้า
มาจากพัทยาเลยนะครับอยู่ยาวถึงวันที่ห้าเลยใช่ไหมครับ
จ้า ค่ะยาวเลยค่ะถึงวันที่เจ็ดเลย
ครับผม โอ้วันที่เจ็ดนะ
งานมันจบวันที่เจ็ดนะ
อ๋อครับผมโทษทีนะครับที่ที่ผมบอกวันที่ห้านะ
ปกติ
งานถึงวันที่เจ็ดนะครับ
ปีมันถึงวันที่ห้าเนาะปีนี้มันถึงยาว
อ๋อครับผมโอเคครับ ร้านนี้ก็เป็นหมูทอดกระเทียมพริกไทย อ่าขาย ขีดละสี่สิบห้าสิบบาทนะครับนี่นะครับ ร้านนี้นะครับกุ้งเผา นี่นะครับน่ากินมากครับ ของขายเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะ นี่นะครับ ยอดนกกระทา นี่นะ ยอดนกกระทาทาหันนครปฐม นี่ครับร้านนี้เป็น ลูกชิ้นปลา ระเบิดลูกใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับร้านนี้ขนมหม้อแกง
ใหญ่ๆกันเลยจ้าไม้เดียวขายนะจ๊ะ
นี่นี่คือหม้อใหญ่ๆเลยนะใช่ไหมครับ นี่นี่ตัวนี้เป็นเจียงรอนนะครับไม้ละยี่สิบบาท ร้านนี้ผัดไทยโบราณ งานจะจัดวันที่สองถึงวันที่เจ็ดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ร้านนี้เป็นอะไรครับเนี่ยนี่นะครับ ตีใหญ่เกาลักเยาวราช เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน เขาขายกันยังไงนะครับ อืมสวัสดีครับผม
ค่ะ
นี่คือรับมาจากไหนครับเนี่ย
อันนี้มาจากเยาวราชค่ะค่ะของเรามีสองราคาค่ะมีหวานมากกับหวานน้อยค่ะไม่มีของจีนมีแต่ของญี่ปุ่นค่ะ
มาจากเยาวราชเลยนะ อ๋อครับผม อ๋อ ครับผมของญี่ปุ่นนะ
ใช่
ครับผม
สองเกตค่ะ
เขาจะขายกันที่ ครึ่งโลหนึ่งร้อยนะครับนี่ ของญี่ปุ่นนะครับนี่ครับมาจากเยาวราชเลยนะร้านนี้นะครับ โอ้โห ของกินเยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าใครมีโอกาสนะครับอยู่โซน ระยองนะครับอำเภอนิคมพัฒนาหรือว่าอำเภอปลวกแดงนะครับหรือว่าโซนระยองนะครับมาเที่ยวนะครับนี่ งานเขาจัดถึงวันที่เจ็ดเลยนะครับ ร้านนี้เขาขายอะไรครับเดี๋ยวมาดูกันครับ สนั่นไข่หมึก ไข่หมึก แท้ ไม่มีแป้ง นี่นะครับ นี่เลยนะครับร้านนี้นะครับ มะม่วงสดิ้งนะครับ มะม่วงเบานะครับ
ได้นะพี่ไว้ดูไว้ชิมก่อนได้นะจ๊ะมะม่วงเบาจากจังหวัดสงขลาเลยจ้ะพี่ชิมก่อนแล้ว
ออกมาจากสงขลาเลยใช่ไหมครับ อันนี้คือน้ำพริกนี่คือมีกี่อย่างครับเนี่ย
สี่อย่างค่ะ
น้ำพริกมีสี่อย่างนะครับ
ชิมได้นะคะนี่กะปิแห้งกะปิหวานน้ำปลาหวาน
ครับผม อ๋อครับผม นี่คือมะม่วงเบาครับเนี่ย นี่ถ้าใส่กล่องแบบนี้กล่องเท่าไหร่ครับ ชุดละหกสิบบาทอ๋อครับผม
ได้นะพี่ไว้ดูไว้ชิมก่อนได้นะครับมะม่วงเบาจากจังหวัดสงขลาด้านนี้กันเลยพี่ชิมก่อนชิมก่อน
ร้านนี้นะครับ ข้าวโพดคั่วนะครับนี่นะครับเดี๋ยว เขาจะคั่วกันใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเสร็จเสร็จแล้วเขาเขาจะไปมาด้านนี้นะครับ นี่คือคั่วกันใหม่ๆเลยใช่ไหมครับ นี่ครั้งหนึ่งนี่คือนานไหมครับคั่วนานไหม
จนแห้งครับ
จนแห้งเลยนะอ๋อครับผม ร้านนี้เป็นร้าน ข้าวหลามของฝากนะครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ข้าวหลามน่ากินมากเลยนะครับ
อร่อยนะคะ
แล้วก็มีนี่นะครับ ขนมจากด้วยนะ
ได้ค่ะ
อ๋อมีขนมหม้อแกงด้วยนะครับ นี่แต่ละร้านเขาก็จะมีบริการคนละครึ่งด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ
ใส่สิบนี่สามห้า หวานได้จ้าใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะพี่
ครับผมน่ากินมากเลยนะครับ
ร้อยบาทนะคะ
นี่นะครับตอนนี้ก็ นักท่องเที่ยวนะครับก็มาเดิน จูงลูกจูงหลานมาเดินนะครับเยอะแล้วนะครับบรรยากาศถือว่าคลึกครื้นกันเลยทีเดียวนะครับ เจ๊เจี๊ยบ หอยทอดสูตรโบราณ สวัสดีครับผม นี่นะครับหอยทอดนะครับ ขายกล่องยังไงครับ
กล่องละห้าสิบค่ะ
กล่องละห้าสิบบาทนะครับผมนี่นะครับ มาจากไหนครับเนี่ย
มาจาก แม่น้ำคูเก่าจ้ะ
จะอ๋อครับผม นี่อยู่ยาวขายถึงวันที่เจ็ดเลยใช่ไหมครับอ่าครับผม ร้านนี้นะครับเจ๊เจี๊ยบหอย ทอดสูตรโบราณครับมาอุดหนุนได้ครับผม งานจัดถึงวันที่เจ็ดนะครับ